กระทบหนักกระทบเบาพอบอกเราเรื่องราวข่าวสารสโมสรเชลซีกระทบปากสิงห์วันนี้กระทบปากสิงห์เขาเปิดรายการด้วยการพาทุกท่านไปกระทบกับการจากลาของนักเตะอีกหนึ่งรายสำคัญที่เขาคนนั้นมีส่วนได้ส่วนเสียช่วยเหลือทางด้านสโมสรเชลซีมากกว่าระยะเวลา2ปีเต็มด้วยกันไม่ว่าจะอยู่ในช่วงของความสุขความทุกข์หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องราวต่างๆนานามากมายเขาคนนี้ก็ไม่เคยเลยครับที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์สโมสรรวมถึงตัวของโค้ชก็ไม่เคยออกลูกงองแงเรียกร้องในการลงสนามแต่กลับกันคือนักเตะตั้งหน้าตั้งตาทำงานหนักต่อไปให้เต็มที่เสียดีกว่าจนท้ายที่สุดถึงคราวมาก็ต้องมีคราวอำลาเช่นกันติโม แวร์เนอร์นักเตะรายนี้เป็นรายที่เรากำลังถูกเอ่ยถึงหลังการย้ายทีมของตนกำลังจะเสร็จสิ้นในการหวนคืนสู่บ้านหลังเก่าอย่างสโมสรแอร์เบไลป์ซิกชนิดที่ว่าเป็นการยินยอมตกลงปรงใจทั้งสองฝ่ายเราเองก็ต้องยอมรับนะครับว่าสถานะของนักเตะในช่วงหลังตกเป็นตัวสำรองไปเสียแล้วพร้อมผลงานการพังประตูก็เรียกว่าไม่ปังกันเสียเลยฝืดของฝืดขนาดแท้พร้อมการปรับตัวไม่เข้าแผนกุนซือแต่ถึงอย่างนั้นแม้ผลงานส่วนตัวจะเป็นเช่นนั้นก็จริงแต่ถึงอย่างนั้นพวกเราสาวกแฟนบอลเชลซีก็ไม่เคยถือโทษโกรธฐานะของติโม แวร์เนอร์เลยแม้แต่น้อยเนื่องโดยเขาคือหนึ่งในขุนพลที่สามารถพาทางเชลซีถลิงบัลลังก์คว้าแชมป์ UCL ตามความประสงค์ของนักเตะที่เคยลั่นวาจาเอาไว้ในสมัยที่ตนนั้นย้ายจากทางแอร์เบไลป์ซิกมาสู่ครอบครัวของสโมสรเชลซีเอาไว้สั้นๆดังนี้ครับผมมาที่นี่เพื่อพาสโมสรเชลซีสโมสรแห่งนี้นะครับที่จะประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ UCL มาครอบครองให้จงได้อย่างแน่นอนซึ่งก็ดูเหมือนว่าภารกิจของตนนั้นได้สิ้นสุดลงไปเรียบร้อยส่วนอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ทางแฟนบอลเชลซีรังเกียจติโม แวร์เนอร์ไม่ลงก็เป็นเพราะว่าความเป็นมืออาชีพของนักเตะโดยเฉพาะที่ถึงแม้ว่าสถานภาพจะตกเป็นตัวสำรองของทีมแต่ทางแวร์เนอร์ก็ไม่เคยออกมาเรียกร้องหรือแม้กระทั่งการโพสต์ข้อความตอบโต้โหนกระแสอย่างที่นักเตะบางรายมานิยมทำกันแต่ในทางกลับกันเจ้าตัวนั้นยังคงอยู่ต่อทำงานหนักช่วยเหลือทางเชลซีต่อไปแม้ว่าผลลัพธ์การพังประตูจะไม่ได้มากมายหรูหรานักแต่การยิงประตูมักเกิดขึ้นในเกมสำคัญสำคัญซะส่วนมากจึงไม่น่าประหลาดใจว่าเหตุอันใดการพังประตูของเขามักมีส่วนช่วยทางเชลซีผ่านเกมระดับยากมาค่อนข้างมากมายถึงแม้ว่าจะมีความสำเร็จก็จริงแต่ด้วยความที่ทางนักเตะเองก็อยากมีผลงานส่วนตัวที่โดดเด่นควบคู่กันไปจึงทำให้ทางนักเตะมีข่าวคราวต้องการย้ายออกจากทีมเพื่อเพิ่มโอกาสในการลงสนามมากยิ่งขึ้นผนวกกับว่ามีหลากหลายสโมสรแสดงความสนใจติดต่อคว้าตัวไปร่วมทัพแต่ในที่สุดกลับกลายเป็นว่านักเตะตัดสินใจเองครับเลือกซบทีมเก่าอย่างแอร์เบไลป์ซิกสโมสรแจ้งเกิดของตนอีกครั้งด้วยค่าตัวที่ทางสโมสรลดขาดทุนยับเหลือเพียง 25.3 ล้านปอนด์เท่านั้นพร้อมค่าเหนื่อยก็เช่นกันจนณเวลานี้ถึงขั้นที่ว่ามีภาพหลุดวิดีโอออกมาเลยครับว่านักเตะเดินทางมาถึงเยอรมันเพื่อทำการตรวจร่างกายชูเสื้อ กับทางต้นสังกัดเดิมแทบจะปิดดีลอย่างเป็นทางการไปแล้ว และเชื่อว่าการย้ายทีมของติโม แวร์เนอร์ในครั้งนี้ จะไม่มีใครด่าว่าเขาเลยแม้แต่น้อย แต่ก็คงจะแอบเสียดายอยู่บ้าง แต่ถึงอย่างนั้นทางเราเองก็ต้องเห็นใจนักเตะด้วยเช่นเดียวกันครับ ที่อยากลงสนามมากยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มโอกาสในการติดทีมไปลุยฟุตบอลโลก 2022 ณ ประเทศกาตาร์ในสิ้นปีนี้ ดังนั้นการจากลาในครั้งนี้อาจจะมีเศร้าเสียใจกันไปบ้าง แต่ทางเราก็ขออวยพรให้ทางติโม แวร์เนอร์ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่อไป ขอบคุณที่มอบถ้วยแชมป์พร้อมผลงานมากมายให้แก่ทีม เรียกว่ามาโดยตลอดเลยครับ ขอให้นายโชคดี Good luck ติโม แวร์เนอร์ขอบคุณที่ร่วมกระทบปากไปกับเรา หากชื่นชอบในตัวคอนเทนต์ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ผ่าน 2 ช่องทางคือ Facebook YouTube พร้อมเรื่องราวสุดจี๊ดที่พร้อมบอกเรากระทบปากต่อปาก และเรื่องราวการกระทบปากในครั้งหน้า จะเป็นเรื่องราวการกระทบปากสิงห์เรื่องใด พบกันได้ทุกวันพุธของสัปดาห์สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ